ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 25/4/68 นะครับ ก็มาลงแนวทางให้ทุกคนได้รับชมเช่นเคยนะครับสำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเพียงเลขวิ่งรูดในหลัก 8 นะครับ ส่วนตัวเจาะก็ไม่เข้านะครับ ตารางตัวเลขก็มาสีส้มนะครับ ซึ่งก็จะออกทางฝั่งลาวนะครับ 50 วันที่ 25/4/68 ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะมาตามผลคำนวณนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งตัวเลขในงวดล่าสุดออก 508112 นะครับสำหรับช่อง YouTube one พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นรับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ก็มาลงแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับสำหรับหวยลาวประจำงวดวันที่ 25/4/68 เด่นอันดับ 1 วิ่งรูดให้หลัก 5 ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 55 เด่นอันดับ 2 วิ่งรูดให้หลัก 0 ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 00 เด่นอันดับ 3 วิ่งรูดให้หลัก 9 ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 99 ต่อไปก็มาดูตารางตัวเลขหวยลาวนะครับ ประจำงวดวันที่ 25/4/68 นะครับ ก็มีตารางตัวเลขเป็น 2 แถบสีนะครับ ก็มีสีน้ำเงินและสีส้ม สีน้ำเงินก็จะเป็นสูตรหลักนะครับ ส่วนสีส้มก็เป็นสูตรตัวเลขรองนะครับ สีน้ำเงินก็มีเลข 5 เลข 0 เลข 9 สีส้มมี 6 7 8 1 นะครับ ในการจับเป็นคู่ชุดก็จับเอาตามตารางตัวเลขนี้นะครับ ซึ่งในแต่ละงวดก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น ทางช่อง YouTube one พารวยก็นำแนวทางมาให้รับชมทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนานะครับ ก็จะจับตั้งแต่ เลข 5 ไปจับ 6 7 8 1 หรือว่าเลข 0 ไปจับ 6 7 8 1 5 ประมาณนี้นะครับ สำหรับหวยลาวชุด 2 ตัวนะครับ จับเอาตามตารางตัวเลขในหลัก 5 วิ่งรูด 5 นะครับ ก็มี 4 คู่ชุดที่คัดออกมานะครับ ก็มี 58 51 57 แล้วก็ 59 นะครับ ก็คือตั้งแต่ 50 ถึง 59 นะครับ ก็คัดมาเหลือ 4 คู่ชุด ก็เน้นไปที่คู่ชุด 58 แล้วก็ 57 นะครับ ก็รอลุ้นว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งก็มาคิดคำนวณตัวเลข ให้ได้รับชมนะครับ ทางช่องวันพารวย สำหรับใครที่อยากชมสูตรสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ไปรับชมที่ช่อง YouTube V พารวยนะครับ WE แล้วก็พาไทยพารวยนะครับ V พารวย หรือพิมพ์ภาษาไทย V พารวยก็จะขึ้นชื่อช่องอยู่นะครับ สำหรับหวยลาวชุด 2 ตัวก็มี หลักศูนย์มี 4 คู่ชุดก็คือ 08 05 07 แล้วก็ 06 นะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุด 05 แล้วก็ 06 นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ก็มีเสียง รถวิ่งผู้คนไปมานะครับ ก็อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาได้หรือไม่ก็เสียงนกเสียงกาที่ร้องเข้ามานะครับ ก็ เป็นการบรรยายนะครับ บางครั้งก็ทำให้เสียสมาธิไปนะครับ ก็มีการพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะครับ ต่อไปก็มี3 คู่ชุดนะครับสำหรับเลข 9 ก็มี 97 96 91 นะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุด 97 นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขชุด 2 ตัว ซึ่งทางช่องของเราก็ลงแนวทางให้รับชมทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับ ตัวเลขก็ ดูตามสถิตินะครับว่าช่องของเราให้เข้าหรือว่าหลุดมากน้อยเพียงไหนก็ดูสถิติ กดไปที่รูปโปรไฟล์ช่องแล้วก็เลื่อนไปตรงแถบวิดีโอนะครับ ก็ ชมสถิติย้อนหลังนะครับที่ให้ไว้ เข้ากี่ครั้งนะครับ ก็ ปกติแล้วถ้าหลุดก็ไม่น่าจะเกิน 3 งวดนะครับ แล้วก็กลับมาเข้า ตามที่ดูนะครับ ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 4 คู่ชุดดังนี้คือ 859 751 706 แล้วก็ 658 นะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุด 751 และก็ 658 นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมา ตามนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชม เช่นเคยนะครับ หลังจากที่พิมพ์ตัวเลขตามสูตรแล้วก็มาบรรยายนะครับ บันทึกเสียงถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ในการพูดก็ระมัดระวังเรื่องลิขสิทธิ์เสียงเพลงหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการละเมิดของ YouTube นะครับ ก็ทำตามกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับ ต่อไปก็มาดูชุดลาวชุด 4 ตัวนะครับ ก็มี 0859 9751 5706 แล้วก็ 9658 นะครับ ก็เน้นไปที่ 0859 แล้วก็ 9658 นะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติ ซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขจะออกอะไร ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น ก็เน้นไปที่คู่ชุด 0859 แล้วก็ 9658 สำหรับชุด 4 ตัวนะครับ หวยลาวประจำงวดวันที่ 25/4/68 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ตัวเลขหวยลาวพัฒนาที่ลงเป็นแนวทางไว้นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณเท่านั้นนะจ๊ะ ซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็เมื่อกี้ก็มีเสียงกด แตร รถ เสียงดังนะครับ ที่แทรกเข้ามา ก็อยู่ที่ช่วงท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่อง one พารวยก็ลงแนวทางให้ได้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ